You, where are you? Oh, good boy, mommy. Good boy, mommy. อ๋อ <laughs> Go inside or not? We go inside? ไป Go inside now. มา Come on, come in. Come in. Oh, come in. Go inside. Very good boy. Good boy in the world. จะคว่ำจะคว่ำ แม่เฮ็ดงานแล้วสองงานเนาะ เมื่อย ก็หิว เฮ็ดงานแล้วสองงาน กินข้าว สิกินข้าว หิวข้าว ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ ไก่อีก แม่ ยำยำยำ กินบักสีดาเด้อเนี่ย มันคือมันมีให้กินแซลมอน น้ำมันใบไว้ จะคว่ำ นี่สิได้ไปเลี้ยงไก่อีกเด้เนี่ย ตัดขนแกะดากคันได้แล้วอยู่นี่ ต้องตัดอีกข้าง เหลือยาวอยู่ข้างหนึ่ง ขน ไปตั้งหลายชั่วโมงก็บ่ยะขี้ มาขี้ในเฮือนอีกแล้ว กูละเบื่อ กูไปแล่นไปขี้แล้ว แพ็คที่สองแล้วเด้นี่สู ข้าวเหนียวมามีก็บ่ทันได้แล้วอยู่ นึ่งข้าว แพ็คที่สองแล้วนี่ ครับ กาฟิว ไป Show you. Very happy, happy boy. <laughs> มีความสุขก็มามีความสุข มีความสุขก็มามีความ กับนี่ล่ะ ข้าวนึ่งหนึ่งทันได้แล้วอยู่ แต่ว่าหิวหลาย ขอกินก่อนแหละ เพิ่นไปกระเป๋าเสียอยู่พุ้นน่ะ ทั้งไก่ทั้งเมียทั้งลูก อยู่กับหลานกับลูกกับพุ้นน่ะ ข้าว ฮอตฮอต